月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดีเช่นเคยนะ กับนิยายที่เรารอมานานและหลังจากมีอนิเมะและม่านฮวาให้เราดูเนาะในอนิเมะใช้ชื่อว่าเพลิงเดือดปราบทุกข์แต่ในนิยายแปลไทยใช้ชื่อว่าเพลิงผลาญโศกนะคะ ก็จะเป็นเล่มหนึ่งนะ เป็นแนวแฟนตาซี อาจจะมีย้อนอดีตไปให้ดูบ้าง แล้วก็เป็นยุคปัจจุบันที่ นายเอกเซิ่งลิงหยวนเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในยุคปัจจุบัน พระเอกคือเสวียนจีเป็นนกไฟเลือดของเซิ่งลิงหยวนนายเอกคือเซิ่งลิงหยวนหรือราชามนุษย์ชีอูตี้ เนื้อเรื่องมีประมาณว่าเซิ่งลิงหยวนเกิดในยุคแห่งความโกลาหลแผ่นดินมนุษย์ ถูกยึดครองโดยเผ่าเยาหรือที่เรียกว่ามารปีศาจตอนที่เซิ่งลิงหยวนเกิดพ่อและพี่ชายเสียชีวิตในสนามรบ ประชาชนทุกข์ยากเมื่อเซิ่งลิงหยวนอายุ 4-5 ขวบก็ถูกปีศาจตามล่าไม่หยุดหย่อน ผ่านการต่อสู้ฆ่าฟันมาตั้งแต่ยังเด็ก จนกระทั่งต่อมาได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงถูกเผ่าอูเหรินช่วยไว้ ได้รับการดูแลเลี้ยงดูเป็นอย่างดี จากเผ่าอูเหรินได้ใช้ชีวิตสงบสุขไร้ความกังวลที่ตงชวน จนกระทั่งอายุ 16-17 ปี จึงออกจากตงชวนกลับสู่แผ่นดินมนุษย์ แต่ทว่าออกมาปุ๊บก็เข้าสนามรบทันที ต่อสู้กับเผ่าปีศาจจนสามารถยึดแผ่นดินกลับมาได้ ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากประชาชน ถูกแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิอูนะคะ ตอนอายุ 23 เนี่ยเซิงลิงหยวนใช้กระบี่เทียนหมัว สังหารราชาปีศาจจนสิ้นใจที่เมืองหลวงหยงอัน จากนั้นรวบรวม 5 ชนเผ่าเอาไว้เป็นหนึ่งเดียว เนื่องจากเซิงลิงหยวนนำความสงบเรียบร้อย มาจากความโกลาหล การกระทำที่บรรลุผลสำเร็จ ซึ่งอยู่นอกเหนือขอบเขตของกำลังคนในฐานะมนุษย์ เซิงลิงหยวนจึงเป็นจักรพรรดิองค์เดียวที่อยู่เหนือเทพ และมารกลายเป็นตำนานเล่าขานที่ผู้คนเรียกว่า ราชามนุษย์ และผู้คุมเพลิงแห่งนานหมินคนแรกนะคะ ที่ถูกวางไว้ไม่ใช่เสวียนจี แต่เป็นเซิ่งหลิงหยวน เพราะว่าในอนิเมะได้มีการกล่าวถึงผู้คุมเพลิงก็คือเสวียนจี และยังมีการบอกว่าเสวียนจีคือผู้คุมเพลิงรุ่นที่ 36 และรุ่น 35 ถึง 1 เนี่ยคือใคร ความจริงแล้วทั้ง 36 รุ่น ล้วนแล้วแต่เป็นเสวียนจีคนเดียวมาตลอด มาต่อที่สายเลือดนกของฝ่าบาทเซิงลิงหยวนกัน เพราะว่าความจริงในตอนนั้นเผ่านกศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นเผ่านกไฟศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถูกเผ่ามารกวาดล้างจนสูญสิ้น มีเพียงเซิงลิงหยวนคนเดียวเท่านั้นที่มีสายเลือดนกไฟหยดสุดท้ายอยู่ในตัว หยดเลือดเนี้ยมาจากไหน พ่อเป็นมนุษย์แม่เป็นมารและทำให้มีเลือดนก อันนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เอาง่ายๆคือฝ่าบาทของเรามีสามสายเลือดในตัว และจุดกำเนิดฝ่าบาทก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ตันหลี่ราชครูอาจารย์ของเซิ่งลิงหยวนที่ใช้หน้ากากฆ่าน้องอาลั่วจินกับเผ่าอู่นะคะ ตันหลี่เป็นผู้ติดตามฝ่าบาทมาตั้งแต่ยังไม่เกิด คือหรือก็คือตันหลี่เป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของเซิ่งลิงหยวนนะคะ ตั้งแต่แรกจนกระทั่งเกือบสุดท้าย ชีวิตของฝ่าบาทต้องเดินทางที่ตันหลี่วางตัดขาดอารมณ์ความรู้สึกจากโลกทั้งหมด เซิงลิงหยวนคือเครื่องสังเวยที่ถูกสร้างขึ้น และตันหลี่จะค่อยๆผลักเซิงลิงหยวนขึ้นไปบนแท่นบูชา และสังเวยตัวเอง ที่แน่ๆคือตันหลี่คอยติดตามเพราะสายเลือดนกในเซิงลิงหยวนนะคะ ได้ดูดเอาพลังแห่งความเป็นธรรมชาติทั้งหมดไป ตันหลี่จึงวางแผนนำเซิงลิงหยวนกลับไปที่หนานหมิง และใช้พลังในตัวเซิงลิงหยวนทำงานให้ แต่เพราะความเจ็บปวดที่เสียคนรัก เสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เซิงลิงหยวนจึงคลุ้มคลั่งนะคะ ตัดสายเลือดนกอยู่สุดท้ายทิ้งไป พอตันหลี่เห็นว่าเซิงลิงหยวนไร้ประโยชน์ ก็จึงหันไปหาเสวียนจีผู้ซึ่งเป็นเพียงวิญญาณที่ไม่มีร่างกาย ตันหลี่เสนอให้เสวียนจีไปเก็บหยดเลือดที่เซิงลิงหยวนทิ้งไว้ที่เหวซือหยวน และกลายเป็นผู้คุมเพลิงแห่งหนานหมิง เงื่อนไขก็คือสอนวิธีสร้างร่างให้ เสวียนจีในตอนนั้นกำลังต้องการร่างกายอย่างมาก เพราะเพิ่งตัดขาดสัมผัสกับเซิงลิงหยวน และต้องการมีตัวตนออกไปสัมผัสคนผู้นั้นด้วยมือตัวเอง เสวียนจีจึงตอบตกลง แต่ตอนเสวียนจีสร้างร่างได้ เซิงลิงหยวนก็กระโดดเหวตายไปแล้ว เสวียนจีจึงได้แต่เก็บเอากระดูกที่ยังไหม้ไม่หมดของเซิงลิงหยวนมาฝังไว้ในร่างกายของเสวียนจี ใช้เนื้อและเลือดหล่อเลี้ยงกระดูกเหล่านั้นเดินทางรอบโลกเป็นเวลา 3,000 ปี ไม่รู้ตอนใดเมื่อไหร่ และกระดูกที่เสวียนจีแบกไว้กลายเป็นกระบี่เล่มหนึ่ง ให้เสวียนจีถอดออกมาใช้ป้องกันตัวในยามวิกฤต เมื่อเสวียนจีเอามันออกมาสู้กับเซิงลิงหยวนใน 3,000 ปีต่อมา กระบี่เล่มนั้นก็ไม่สามารถกลับเข้าไปในร่างกายของเสวียนจีได้อีก เพราะมันได้สัมผัสกับจิตวิญญาณตัวจริงของมันแล้ว และในสุสานเผาอู กระบี่ก็กลับมากลายเป็นร่างของเซิงลินหยวน อย่างมีเลือดเนื้ออีกครั้ง แบบเป็นตัวเป็นๆมาให้น้องเสวียนจีเห็นเลย เข้าเรื่องมาตอนต้นเนาะเพราะนัดพูดถึงที่มาของรัก 3,000 ปีให้ฟังกันไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเขา ไม่ได้มีความรักแบบประมาณว่าชู้สาวอะนะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันอะเสวียนจีอะเขาชอบฝ่าบาทมากเลยนะคะ แล้วก็มีความคลั่งรักมากเลย เสียดายนะที่จนเฉยๆอะ ตอนที่เซิงลิงหยวนตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในซากของโลงศพ บนอกมีขนนกสีแดงเพลิง ถูกฝังอยู่ในดินเท่าไหร่ แต่ร่างกายแห้งไปนานแล้ว แต่ก็ยังถูกเก็บรักษาสภาพไม่ให้เน่าเปื่อยด้วยวิญญาณที่ไม่รู้ที่ไปที่มา เซิงลิงหยวนตื่นขึ้นมาในยุคปัจจุบันหลังจาก 3,000 ปี ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติซีซาน และที่ทำงานของเสวียนจี คือองค์กรควบคุมความผิดปกติ โดยมีผอ.เซียวเป็นหัวหน้า หน้าที่ความรับผิดชอบขององค์กรนี้คือ ระบุติดตามสังเกตการและจัดการเหตุผิดธรรมชาติต่างๆ ตลอดความเคลื่อนไหวผิดปกติทั่วทั้งราชอาณาจักร เป็นหน่วยงานราชการทำงานอิสระไม่ขึ้นตรงต่อใคร มีพลังวิเศษ เสวียนจีได้เข้ามาทำงานในองค์กรนี้ได้อย่างไร หลายปีก่อนนั้นสมัยผอ.เซียวยังเป็นหัวหน้าเซียวผอ.เซียวติดหนี้บุญคุณเสวียนจี ตอนนั้นหัวหน้าเซียวนำคนไปจับค้างคาวแวมไพร์ที่เข้ามาในเขตแดนอย่างผิดกฎหมาย ถูกพวกค้างคาวนั้นหลอกเข้าห้องเย็นจนเกือบแข็งตาย เสวียนจีเพิ่งกลับจากเที่ยวตลาดกลางคืนพอดีก็เลยนั่งมอง อีน้องก็มีอารมณ์นั่งมองคนถูกหลอกเข้าห้องเย็นนะสู อีน้องก็เด็ดลูกไฟเผาค้างคาวทันที แถมยังเผาขนคิ้วของหัวหน้าเซลล์ตอนนั้นด้วย จากดกๆก็ล้านเตียนไปเลย หลังจากนั้นเสวียนจีก็เข้ามาในพัวพันนะคะ องค์กรนี้กับทักษะเผาขนคิ้วหัวหน้าเซลล์ตอนนั้นเลย ก็เลยอยู่ในประวัติเฝ้าระวังนะคะ แต่เพราะประวัติขาวสะอาดมาตลอดแถมยังถูกกฎหมายด้วย ไม่เคยก่อปัญหาใดๆ องค์กรก็เลยยื่นข้อเสนอให้ แต่ตอนนั้นอีน้องเสวียนจีกำลังเรียนมหาลัยค่ะ อยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะเป็น CEO แต่งงานกับสาวที่ perfect อะไรทำนองนั้น และมันน่าตอบองค์กรไปว่า ตอนนี้ชีวิตผมอิสระสุดๆอะไรเลยทำนองนั้นนะคะ คือนางก็มั่นหน้าปากแจ๋วมากอีนกไฟของฝ่าบาทอะพอเรียนจบปุ๊บ อีน้องก็เปิดบริษัทเลยค่ะ แต่เพราะว่าใช้เงินมากนะคะ ก็เลยจนแถมมีหนี้ ก็คือใช้เงินเที่ยวมันก็เลยแบบมันก็เลยไม่มีกำไรถึงมีกำไรมันก็ไม่พอใช้อ่ะ ก็เลยจะสมัครงานราชการนะคะ เซียวเจิงตอนนั้นก็เลยส่งใบสมัครมาให้ แล้วก็เลือกเข้ากับองค์กร ก็ถือว่าเป็นเด็กเส้นนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยผอ.เซียวกับน้องเสวียนจีอ่ะเขาเป็นเพื่อนรักกันนะคะ อย่างที่เล่าว่านิยายเรื่องนี้นะคะ มันเป็นแนวปัจจุบันแล้วก็แฟนตาซี มีเล่าเรื่องย้อนอดีตบ้าง ขนาดว่าตอนเหยียบเข้าองค์กรยังมีมังกรนำทาง เสวียนจีเกิดมาก็มีหนังสือให้เห็นนะคะ เวลามองมันจะเป็นภาพโปร่งใสนะ ที่คนอื่นไม่เห็นมีแต่ เสวียนจีเท่านั้นที่เห็น และจะมีคำบรรยายให้ดูว่าสิ่งที่เสวียนจีเห็นตอนนั้นมันคืออะไร คืออย่างเลิศอะแบบเหมือนมีเน็ตให้ค้นนะคะ แบบเคลื่อนที่พกไปไหนมาไหนได้สะดวก คืออะไรอยากรู้อะไรหนังสือเล่มที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนั้นก็จะโผล่มาให้ข้อมูลให้เห็นนะคะ มันก็ดีจริงๆนะก็สมกับที่รอมานานนะคะ เสียดายที่ไม่มีบล็อกไม่งั้นคงได้เก็บสะสมหลายชุดเลยสำหรับนิยายเรื่องนี้เนี่ย เสียดายจริงๆ แต่อีหนังสือของเสวียนจีอะเสวียนจีอยากรู้ว่ามีสัตว์หรืออะไรไหมที่เป็นสิ่งที่เสวียนจีไม่รู้จัก มันก็เลยตอบว่าโลกมนุษย์ พอได้บรรจุก็คือเป็นข้าราชการเลยค่ะ ทำงานแล้วยังกินเปลืองเที่ยวเปลืองมิน่าแล้วไม่มีเงินให้เมียอย่างฝ่าบาทเลี้ยง แต่เมียอย่างฝ่าบาทเขาก็พราวเสน่ห์มากเลยนะคะ สาวเห็นสาวก็หลงแถมเลี้ยงข้าวแถมกินขนมฟรีกินฟรีอะไรประจำ ส่วนแกนกไฟ แกมันหล่อเสียของอีนกไฟ และในเหตุการณ์แรกเลยนะคะ ที่เสวียนจีได้พบกับเซิ่งลิงหยวนคือ นั่นคือในเหตุการณ์หุบเขาซือหยวนที่ต้องไปทำภารกิจของทีม ทุกคืนเสวียนจีมักจะฝันว่าตัวเองอยู่ในอาคารโบราณแห่งหนึ่ง มีคนคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เสวียนจีจำได้ว่าคนคนนี้มักจะมาเยือนในยามวิกาล ไม่รู้ว่าเป็นใคร และไม่เคยเห็นหน้าคนนี้มาก่อน ทุกครั้งที่เข้าใกล้คนนี้ในระยะ1 เมตรก็จะหายไป วันนี้อีน้องก็มั่นหน้า มาชวนเขาคุยแต่เขาก็ไม่คุยนะ นอกจากหนังสือสารพันปีศาจกับแหวนหนึ่งวงที่ติดตัวกับเสวียนจีมาแต่เกิดแล้ว ในการทำภารกิจเสวียนจียังต้องวิ่งตามผู้ชายผมยาว นั่นก็คือฝ่าบาทนั่นแหละ แต่เสวียนจีก็เหมือนคุ้นเคยมาก และไม่คุ้นเคยจะไม่คุ้นเคยได้ยังไงนั่นแหละฝ่าบาทของเธอเสวียนจีแหวนที่ติดนิ้วของเสวียนจี มันก็เป็นเหมือนอัญมณีสีเลือดนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นลูกไฟเป็นอะไรก็ได้ เป็นมังกรไฟเผาไฟอะไรก็ได้ แต่ที่จริงแหวนวงนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ไฟไหม้เสื้อผ้าเซิ่งลิงหยวน แต่เซิ่งลิงหยวนก็สามารถลอกเลียนแบบเสื้อผ้าคนอื่นได้ เผาได้ก็เผาก็กลับมาได้เหมือนกัน เลยบอกว่าขออภัยแต่งกายไม่เรียบร้อย สำเนียงเหมือนคนโบราณน่ะ นักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในหุบเขานั้นเป็นเวทพรางตา เซิ่งลิงหยวนเลยบอกว่าก็เข้ามาก่อนสิ แต่ว่าเสวียนจีมีทีมมาทำงานด้วยที่โรงพยาบาล หัวหน้าก็คือเสวียนจีนั่นแหละที่นำมา ภาษาที่เซิ่งลิงหยวนพูดเป็นภาษาโบราณ เสวียนจีเข้าใจเพราะว่าวิญญาณบางดวงก็พูดได้เหมือนกับเซิ่งลิงหยวน หนังสือสารพันปีศาจบอกเสวียนจีว่า คนตรงหน้าคือหุ่นพยนต์เทื่อนจิต เป็นเวทคำสาปหุ่นเชิด เจ้าของจะลงคำสาปไว้ที่ตุ๊กตาฟาง สัมผัสที่ 6 จะเชื่อมต่อกับสัมผัส สัมผัสที่ 6 จะเชื่อมต่อกับคำสาปและควบคุมหุ่นพยนต์จากที่ไกล ทางพฤติกรรมท่วงท่า ภาษาจะเหมือนคนทุกประการ ดังนั้นต้องทำลายคำสาปจึงจะปรากฏร่างจริง หนังสือสารพันปีศาจก็เลยบอกว่า หุ่นพยนต์นี้แกะสลักจากหยกวิญญาณมาพันปี หุ่นพยนต์ชิ้นนี้ย่อมเป็นของล้ำค่า หน้าตาดีหุ่นเหมือนแม่แบบเลยใช่ไหมล่ะ เห็นไหมว่าฝ่าบาทมีความผัวขนาดไหน แต่ผัวที่แท้จริงก็ยังเป็นเสวียนจีค่ะ พอนกคนจน เซิงลิงหยวนก็เลยถามว่า ปีศาจน้อยสายเลือดบริสุทธิ์เช่นเจ้า เหตุใดต้องมาปะปนในหมู่มนุษย์ คือเวลาที่เขามองน้องเสวียนจีก็ดูแบบเอ็นดูอะไรทำนองนั้นน่ะ อีน้องก็เลยถามว่า หมายความว่าไง คือจะมาโปรยเสน่ห์กันหรือไง ใช่ค่ะ ฝ่าบาทในนิยายพราวเสน่ห์มาก ไม่เพียงแค่อีนกไฟนะคะ ที่หลงสาวชาวบ้านชาวๆแถวนั้นเขาหลงฝ่าบาทกันหมด ฝ่าบาทก็เลยบอกว่าตอนนั้นน่ะออกมาจากหลุมศพก่อนนะคะ แล้วก็ตาย คงจนมาก พอออกมาเจอสหาย4คนก็เลยแอบตามมาเจอกับปีศาจต้นไม้ที่กำลังอาละวาด ก็เลยไปช่วยหลบก่อน นานฝ่าบาทก็พูดแล้วไงว่าอีนกไฟ และตอนตื่นถูกปลุกขึ้นมาด้วยภาษาอะไรก็ไม่ทราบ สอบสวนว่าที่เมียล่ะคะน้อง หนังสือสารพันปีศาจก็เลยบอกว่าต้องเผาหุ่นก่อน อีน้องเสวียนจีก็เผานะคะ แต่เผาไม่ไหม้เผาได้แต่เสื้อผ้านั่นเองเซิงลิงหยวนเลยถามว่าปีศาจน้อยเจ้าเฉียบแหลมยิ่งนักคำสาปทำลายได้ไม่เร็วใครสอนเจ้าหรือเปล่าคือตอนนี้สองคนสู้กันยุมหัวกันไปนะคะหนังสือก็เลยบอกว่า เซิงลิงหยวนน่ะคือมารมนุษย์คือสู้กันทั้งเอาโซ่มาพันธนาการไว้อะเซิงลิงหยวนเลยถามว่าปีศาจน้อยข้าไม่อยากทำร้ายเจ้าปีศาจน้อยปล่อยข้าไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องเจ็บตัวนี่แหละในหนังสือภาพกับภัยพิบัตินะคะก็ล้วนมาจากเซิงลิงหยวนน้องเสวียนจีเนี่ยเมียก็เลยบอกให้ปล่อยมือน้องไม่ปล่อยแถมยังเอาโซ่มาพันธนาการไว้น้ำแข็งก็เลยจับบนมือน้องของเสวียนจีเสวียนจีว่าน้องจบเหแล้วจบเหไม่ธรรมดานะไม่ว่าแต่ดวงน้องที่มาจากดวงซวยเก่งและยังอนาถตั้งแต่ต้นจนจบนะสู มารมนุษย์เซิ่งลิงหยวนก็เลยก้มหน้าลงมาหาแล้วว่าปีศาจน้อยเจ้าเกิดมาชะตาต้องกับข้าข้าชอบเจ้าตั้งแต่แรกเห็นไม่อยากทำลายเจ้าไปซะอีน้องเสียนเจียน้องชอบผู้หญิงเป้าหมายตั้งแต่ต้นจนจบคือตอนเรียนจบคืออยากจะแต่งกับสาวแต่เพราะใช้เงินเปลืองนะคะทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ติดเที่ยวขนาดหนักธุรกิจก็เลยขาดทุนแล้วก็เลย ล้มนะคะขาดทุนเลยยังติดหนี้หมดโอกาสจะแต่งงานพอถูกฝ่าบาทแซวว่าข้าชอบเจ้าตั้งแต่แรกเห็นคือใจเขวอีนกไฟใจง่ายมากใจอ่อนละทวยเลยพ่อแต่หนังสือเวนนั่นดันมาขัดก่อนว่ามารมนุษย์จิตมารอย่างหกปรารถนาล่อลวงจิตอีน้องเสวียนจีหาว่าฝ่าบาทหน้าไม่อายอีกนะคือตัวเองชอบเขาไม่ต้องไปมโนค่ะน้องเสวียนจีฝ่าบาทเลยว่าอายุเท่านี้แต่จิตใจแข็งแกร่งมากข้าหลอกให้เจ้าปล่อยมือเพื่อตัวเจ้าเองข้าจะบอกให้นี่เป็นพิธีสังเวยพันชีวิตตอนนี้อักขระใกล้สมบูรณ์แล้วเหลือเพียงชีวิตสุดท้ายที่ใกล้ที่ใช้บูชายันเจ้าไม่ไปสอหาผู้บงการแล้วมาก่อแก่ข้าทำไมอีนกไฟเลยบอกว่ากลัวท่านไปกัดคนนะสิ หาว่าเขาเป็นหมาอีกฝ่าบาทไม่กัดคนค่ะน้องแต่ฝ่าบาทเขาพราวเสน่ห์น้องจะต้านเขาไม่ไหวเอานะสิเครื่องสังเวยคนนี้ต้องตายอย่างผิดธรรมชาติเท่านั้นคนตาย 1,000 คนภายใน1 เดือนคือจะปิดข่าวยังไงไหวคือมันหนาวมากอีน้องทนไม่ไหวแต่น้องมีไฟจุดไฟเผาตัวเองลองดูดีไหมคะดังนั้นหากใครเป็นเครื่องเซ่นก็จะมีอักขระอยู่นะคะก็เลยต้องรีบหาหน่อยฝ่าบาทก็เลยว่าพวกเจ้าคร่ำครวญอะไรนักหนาใครเห็นเจ้าอายุยังน้อยหากเปลี่ยนเป็นปีศาจน้อยทั่วไปคงยังไม่เกิดสติปัญญาเจ้าไม่เพียงจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบคนอื่นยังมองร่างจริงเจ้าไม่ออกได้ง่ายๆเห็นทีเจ้าคงจะเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่กำเนิดใช่ค่ะน้องเป็นเลือดที่ฝ่าบาทเฉือนทิ้งก่อนกระโดดลงไปในเพลิงซือหยวนนั่นเอง วิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่กำเนิดแทบจะหายสาบสูญตั้งแต่ก่อนสงคราม ภายในเผ่าปีศาจของพวกเจ้า ทุกตัวล้วนเป็นสิ่งล้ำค่า หายไปล้วนแต่น่าเสียดาย ฟังคำข้ารีบไปซะ เขาพูดปากเปียกปากแฉะให้น้องหนีน้องก็ยังไม่หนีเนาะสู ฝ่าบาทก็เลยว่า คนที่มีอักขระเขียนไว้ว่าช่วยด้วย นั่นคือคนที่จะตาย เพราะแต่ละคนที่จะตายคือพฤติกรรมจะเปลี่ยนไปจากเดิม แปลก ทึมถือ สิ่งที่เข้าไปควบคุมร่างโฮสก็คือผีเสื้อลวงตา คือคนจะกินไข่มันเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะฝังในร่าง จากนั้นก็จะควบคุมอาศัยสืบพันธุ์ในร่างนี้ที่ว่านี่แหละ ทีมงานก็ต้องรีบไปหาคนติดเชื้อที่ว่า ภายในหน่วยงานก็จะมีคนทุกแบบเนาะ สาวไอทีสาวโปรแกรมเมอร์ คนมีพลังพิเศษก็ช่วยกันค้นหาอะไรทำนองนั้นน่ะ เด็กคนนั้นก็คือคนที่ติดเชื้อนะคะ คนแรก เด็กคนนั้นไปเล่นเกมก่อนจะติดเชื้อ 16 วัน ผู้ต้องสงสัยคือคนที่อยู่ในหุบเขาซือหยวนที่เสวียนจีไปตรวจสอบวันนั้นแล้วก็พบเข้ากับฝ่าบาทนั่นเอง คนนั้นนะคะคือเหมือนจะมีหนวดอะไรทำนองนั้นอ่ะ เพื่อส่งมอบเครื่องเซ่นครบ 1,000 คน อักษรเลือดวงแหวนก็จะปรากฏขึ้นเหนือหัว นักท่องเที่ยวที่บุกเขาซือหยวนถูกปี้ซุนเซิงในทีมของเสวียนจี เอาผ้าเช็ดหน้าให้จากนั้นก็ตาย ในตอนที่เสวียนจีถูกไอปีศาจกลืนกิน เปลวไฟลูกหนึ่งปรากฏกายขึ้น เกล็ดน้ำแข็งที่เกาะเสวียนจีจะละลายทั้งหมด เสวียนจีถือกระบี่หนักเล่มหนึ่ง กระบี่ที่ว่านั้นนัดเคยเล่าไปตอนต้นแล้วนะคะว่าโผล่มาจะโผล่มาได้เนี่ยตอนที่เสวียนจีตกอยู่ในอันตรายหรือเวลาที่เรียกออกมาเขาก็จะออกมานะคะ ตัวกระบี่มีลวดลายเปลวเพลิง หนึ่งกระบี่ทลายม่านหมอกของปีศาจ เปลวไฟกวาดไฟทั่วทิศเปิดเขตแดนแห่งความตายออกฉับพลัน หัวหน้ากู่นะคะ ทีมเดียวกันกับเสวียนจีเจอแบบนี้คืออึ้งไปเลย นี่ตัวเองเจอเข้ากับเทพปีศาจบรรพกาลหรือไง ใช่ค่ะ น้องเป็นปีศาจบรรพกาลจริงๆนั่นแหละน้องเสวียนจี อีน้องเสวียนจีเอากระบี่มาปะทะกับเซิ่งลิงหยวน อักขระอยู่บนตัวของเซิ่งลิงหยวนหายไป ใช่ค่ะ กระบี่เล่มนี้เป็นกระดูกของเซิ่งลิงหยวน 3,000 ปีก่อนที่นัดเล่าไปก่อนตอนต้นว่าเสวียนจีต้องการสร้างร่าง และต้องการเจอกับฝ่าบาทแต่ไปเจอแค่กระดูกที่ยังไหม้ไม่หมด ก็เลยเก็บกระดูกมาแบกบนหลัง นานวันเข้าจึงกลายเป็นกระบี่ แล้วก็เข้าไปอยู่ในหลัง เวลาที่เขาใช้อะเขาก็จะดึงออกมานะคะ มันอยู่ในกระดูกสันหลังอะ มันก็จะออกมาเอง ตอนที่อยู่ในอันตรายหรือว่าตอนที่เจ้าของเรียกอะ น้องพูดว่าหัวหน้าเผ่าผู้คุมเพลิงแห่งนานมิงรุ่นที่ 36 ตอนแรกไม่อยากจะเผยกระบี่ให้มนุษย์เห็น ไม่ได้มีเจตนาแต่อย่างใด ขออภัยผู้อาวุโส ตายล่ะ อีน้องเรียกฝ่าบาทผู้อาวุโสจ้า แหวนที่ติดตัวมากับน้องนะคะ ตอนที่สู้กับฝ่าบาทมันก็แตก ก็คือลวกทั้งน้องลวกทั้งฝ่าบาทเลยเสวียนจีอยากไล่ตามฝ่าบาทแต่ไปไม่ไหว ก็ยังคิดว่าอีแหวนนี่เกิดมาเพื่อหักหลังน้องจริงๆ แน่นอนว่าตอนที่ผู้อัญเชิญเชิญปีศาจมาฝ่าบาทเจอกับนักท่องเที่ยวที่ไปบุก แถมยังช่วยมาเองกับมือ อาจจะเคยเห็นคนไว้หนวด หากชายไว้หนวดเป็นผู้อัญเชิญ ก็ต้องรักษาระยะห่างจากจอมมาร และหากผิดพลาด จอมมารจะฆ่าผู้อัญเชิญ จากนั้นเสวียนจีก็สั่งให้คนเก็บชายไว้หนวด และถามปี้ชุนเซิงว่า เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ล้วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ตอนแรกน้องก็ถามผู้ใต้บังคับบัญชานั่นแหละว่า ปี้ซุนเซิงอยู่ไหนเสวียนจี พอรู้ว่านางหายไปก็สั่งให้คนรีบตับปี้ชุนเซิง และไข่ผีเสื้อที่ว่ามันหายไป 30 ปีตอนนั้น มันกลับมาควบคุมร่าง host อีกครั้ง ในเมืองคือต้องตาย 1,000 คนก็ถือว่าเป็นเครื่องสังเวยที่ใหญ่มากนะคะเสวียนจีไล่ตามปี้ซุนเซิงมา แล้วบนหน้าผากนางมีอักขระเต็มไปหมด ก็เป็นปี้ซุนเซิงเองจริงๆที่เป็นผู้อัญเชิญมารมนุษย์อย่างเซิ่งลิงหยวนมา ปี้ซุนเซิงก็เลยบอกว่า ตอนแรกนึกว่าจะได้เลื่อนขั้นเป็นผอนะคะ แต่ว่าผอเซียวกลับให้เสวียนจีที่เป็นเด็กเส้นเข้ามา ตอนแรกนางก็อยากจะทำเรื่องนี้ให้จบ แต่ว่ายังช้ากว่าเสวียนจี แล้วปี้ซุนเซิงอยู่หน่วยนี้ออกภาคสนามมา3 ปี ระยะเวลามันก็พอกับที่ไข่ผีเสื้อพวกนั้นหายไปนะคะ เสวียนจีเลยว่าปี้ซุนเซิง คุณไม่ได้เรียกเทพสวรรค์มาให้คุณสมหวังนะ แต่ที่คุณเรียกเป็นมาร ปี้ซุนเซิงใช่ว่าจะไม่รู้นะคะ นางก็พูดเองนะว่า เครื่องเซ่นสังเวยสังเวยไปแล้ว 1,000 คน ฉันจ่ายค่าจ้างไปแล้วเซิงลิงหยวนที่อัญเชิญมาก็จะไม่ทำร้ายนาง หากนางทำก็คือหากทำร้ายนางนะคะคำสาปก็จะย้อนคืนเกินเซิงลิงหยวนผอเซียวยังขอหมายค้นบ้านปี้ซุนเซิง กฎของผู้มีพลังพิเศษ จะไม่ทำลายคนที่ไม่ใช่เป้าหมาย 30 ปีก่อน งูหลามกลายพันธุ์หลบหนีนะคะ เจ้าหน้าที่ตอนนั้นประมาทเลินเล่อทำให้งูหลามไปลัดรถไฟฟ้า สูบพลังงานชีวิตของคน 2,000 คน เพื่อรักษาบาดแผล มีผู้รอดชีวิตไม่ถึง 10 คน เจ้าหน้าที่เองก็ไม่เชื่อ ปี้ซุนเซิงเลยถามว่า แล้วคนตาย 2,000 คนไปไหนล่ะผอเซียวจึงไปสืบเจอไข่ผีเสื้อโหลนั้นหรือยัง เสวียนจีก็เลยถามว่า แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่า เขาใช้ผีเสื้อพวกนั้นควบคุมคนตาย 2,000 คนนั้น ปี้ซุนเซิงก็เลยบอกว่า ตอนที่เธอไปปฏิบัติภารกิจกับเพื่อน 8 ปีก่อนนะคะ เพื่อนทำภารกิจพลาด ต้องถูกหักคะแนน เพื่อนก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัว ก็คือที่แท้มันมีเหตุการณ์กลบความผิดเหมือนหมากบขี้ตัวเองอ่ะมันไม่ใช่ครั้งแรก แสดงว่าผู้รอดชีวิตที่เกิดจากความผิดพลาดอ่ะมีคนเป็นอยู่กี่คน ที่เหลือเป็น host หมดใช่ไหม ตอนที่พ่อเธอตายนะคะ พ่อก็เลยเธอก็เลยสงสัย ปี้ซุนเซิงก็เลยไปผ่าหัวพ่อตัวเองดู ปรากฏว่าในหัวมีแต่ไข่ผีเสื้อ คอยควบคุมร่าง host นั้นแสดงว่าเหตุการณ์รถไฟนั่นที่ครอบครัวนางประสบ ทุกคนที่เป็นครอบครัวใช้เวลานางกับนางมานานหลาย ทุกคนที่เป็นครอบครัวใช้เวลากับนางมาหลายร้อยปี ทุกคนที่เป็นครอบครัวใช้เวลากับนางนะคะมาหลายปีเป็นหุ่นเชิดทั้งหมดเซียวเจิงก็เลยบอกว่าสมองสามีเธอใช่พ่อเธอก็ใช่แต่แม่กับลูกชายเธอนั้นเป็นมนุษย์ธรรมดานางพูดว่าให้เซิงลิงหยวนฆ่าทั้งหมดเซิงลิงหยวนจะถามว่าถ้าฆ่าแล้วเธอจะหายแค้นไหมฆ่าคนที่ใช้ผีเสื้อลวงตานั้นใช่ไหมคือฝ่าบาทดีมากอะตอนนี้คือทรงเสน่ห์มากก็คือแบบพราวเสน่ห์มีความใจดีอะไรทำนองนั้นอะตามนิยายของพีตานะคะนายเอกเขาก็จะทรงเสน่ห์กันทุกคนเลย ถ้าอย่างนั้นคนที่รู้เรื่องแต่นิ่งเดียวดายเขาลงไปพร้อมกับเธอเธอจะหายแค้นไหมยังไม่พอใช่ไหมปี้ซุนเซิงเลยบอกว่านางต้องการเปิดโปงความจริงคือต้องการแฉเบื้องหลังคน 2,000 คนนั่นแหละนางต้องการให้คนอื่นเจ็บปวดเหมือนนางนางต้องการให้ไฟซือหยวนลุกขึ้นอีกครั้งซึ่งตัวของเซิ่งลิงหยวนไม่ยอมค่ะเพราะ 3,000 ปีก่อนที่เซิ่งลิงหยวนยอมเฉือนเนื้อยอมเฉือนเลือดนกยอมกระโดดลงเพลิงซือหยวนเพื่อยุติไฟสงครามแต่ปี้ซุนเซิงนางต้องการให้ไฟซือหยวนลุกขึ้นอีกครั้งเซิงลิงหยวนปฏิเสธคำขอนางทุกคนขอที่นางพูดนางอยากให้เปิดโปงอยากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเจ็บปวดเซิงลิงหยวนทำให้ได้ยกเว้นให้เพลิงซือหยวนลุกอีกครั้งเซียนจีน้องก็ไม่รู้ทำไมก็เลยรีบไปแฉบจับแขนเซิงลิงหยวนนะคะน้องก็คงทำตามสัญชาตญาณตัวเองนั่นแหละจากตอนแรกที่เซิงลิงหยวนลูบหัวปี้ซุนเซิงอย่างอ่อนโยนคนสวยใจร้ายอ่ะก่อนจะแทงเข้ากระหม่อมนางกะโหลกนางเกือบจะถึงแก่ความตายก็คือเลือดตานะคะทะลักออกมาเซิงลิงหยวนก็พูดว่าไม่ได้อัคราเส้นสังเวยมีเลือดเรียงกันเสร็จสิ้นจอมมารที่ถูกอัญเชิญฉีกทำลายพันธสัญญากลางพิธีสวงฆ่าผู้อัญเชิญเนี่ยจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยค่ะกระทั่งอัคราย้อนกลืนแก้วมารเสวียนจีคือน้องรับไม่ไหวนะคะน้องก็เลยวิ่งตามเซิงลิงหยวนเซิงลิงหยวนก็เลยพูดว่าตลอดชีวิตข้าเกลียดชังการผูกมัดที่สุดดังนั้นจึงยอมเฉือนเลือดนกไฟทิ้งยอมกระโดดลงไปในเพลิงซือหยวนเพื่อดับไฟสงครามเซิงลิงหยวนเพลิงซือหยวนคือเกล็ดย้อนแตะไม่ได้กระทั่งปี้ซุนเซิงจะให้วิญญาณสลายก็ไม่กลัวนะคะแต่เป็นสิ่งที่เซิงลิงหยวนปรารถนาอย่างที่เล่าไปตอนต้นนะว่ากระบี่ที่งอกออกจากกระดูกหลังของเสวียนจีสัมผัสกับเจ้าของจึงไม่ยอมกลับเข้าที่เดิมตอนนี้เซิงลิงหยวนอยู่ในกระบี่ของปีศาจน้อยน้องเสวียนจีนี่แหละถูกลูบถูกคลำอยู่นะคะก็คือลูบกระบี่ลูบไปลูบมา ก็คือไปหาด่าว่าน้องบังอาจก็ไม่ใช่แล้วน้องก็ไม่รู้นะคะว่าเซิ่งลิงหยวนอยู่ในกระบี่ของเสวียนจีนะคะก็มีพลังหยางมีเยอะนะพลังหยางไม่ถูกกับพลังอินของเซิ่งลิงหยวนแต่ว่ากระบี่กลับไม่ต่อต้านซ้ำยังดูแลเซิ่งลิงหยวนอย่างดีตอนนี้อีน้องเสวียนจีเริ่มสงสัยกระบี่ตัวเองก็เลยรีบค้นหานะคะเพราะว่า กระบี่อ่ะไม่กลับเข้าไปในกระดูกหลังของน้องเหมือนเดิม แล้วก็มีการแบบเหมือนมีชีวิตอะบาดมืออีกด้วย ความจริงแล้วกระบี่นะคะ จะไม่สามารถทำร้ายเจ้าของได้ แต่นี่บาดมือน้องอะแล้วน้องอ่ะไปเจอเข้ากับบันทึกอันหนึ่ง มารมนุษย์คือขุมพลังมหาศาลที่ตกลงมานำพาปราณมารจากสวรรค์และโลกเข้าสู่กายเนื้อ แม้กายเนื้อจะสูญสลายไปแล้ว แต่เมื่อความยึดติดบังเกิด ยังหลอมรวมปราณมารและปรากฏสู่โลกมนุษย์ได้อีกครั้ง นามของมารมนุษย์มิอาจเอ่ยเอื้อนมิอาจลำลึกมิอาจก่อกวน นอกจากนั้นยังสามารถสิงสถิตในสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ก็คือน้องก็ยังสงสัยนะว่าถือว่ากระบี่ตัวเองมีชีวิตไหมอ่ะและตอนนี้เซิ่งลิงหยวนก็อยู่ในกระบี่ของเสวียนจีนี่เอง ถึงแม้ว่าปี้ซุนเซิงนะคะจะเป็นคนอัญเชิญแต่เรื่องนี้เนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้นะน้องเสวียนจีนกไฟปากแจ๋วรู้แล้วว่าเซิ่งลิงหยวนอยู่ในกระบี่เสวียนจีเองก็รู้เรื่องแล้วเช่นกัน เซิ่งลิงหยวนพูดว่าผู้อยู่เบื้องหลังของพิธีข้าจะสับร่างมันเป็นหมื่นชิ้นอีน้องเสวียนจีน้องมีตำแหน่งเป็นถึงผู้อำนวยการเลยนะแถมยังกำลังตบตีกับกระบี่ตัวเองคนเห็นลูกน้องเห็นก็คงนึกว่าอีตานีบ้า ขนาดรู้ว่าเขาอยู่ในกระบี่นะก็ยังเอากระบี่มาลูบสู เซิ่งลิงเหยินก็เลยด่าน้องน้องก็บอกผมก็อยากจะปล่อยคุณนะแต่จะทำยังไงล่ะเสวียนจีกับฝ่าบาทหนึ่งคนหนึ่งกระบี่ไปด้วยกันเข้าไปในสุสานของเผ่าอูเหรินมีโจรเปิดโลงศพของน้องอาลั่วจินก็คือแบบเวลาน้องอาลั่วจินเดินมานะฝ่าบาทเนี่ยก็จะตอกตะปูเข้ากระหม่อมอย่างโหดอ่ะพอเซิ่งลิงหยวนคือเห็นคือโกรธมากจากนั้นจึงเข้าสู่ห้วงอดีตพานกไฟนะคะไปดูอดีตของฝ่าบาทความเป็นมารวมถึงน้องอาลั่วจินเองด้วยคือเศร้านะคะน้องอาลั่วจินตอนนี้คือจบไม่สวยตามภัยสงครามนะดินแดนไม่สงบอะไรแบบนี้คือตอนที่ย้อนอดีตนัดพูดไปตอนต้นหมดแล้วนะคะว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังฝ่าบาทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้องเสวียนจีความปากแจ๋วเนี่ยน้องมาเป็นที่หนึ่งน้องเป็นถึงผอ.นะคะตอนนี้แต่น้องจนให้เมียอย่างจอมมารเป็นคนเลี้ยงฝ่าบาทเป็นคนเลี้ยงนางนี่แหละอดีตและการเกิดของเสวียนจีเกิดจากนกไฟที่ฝ่าบาทตัดทิ้งจากนั้นกระโดดลงไปในเฟิงซือหยวนเพื่อดับไฟสงครามเสวียนจีต้องการร่างพอสร้างร่างได้ก็ไปหาเซิ่งลิงหยวนในหุบเขาซือหยวนนะคะได้พบกับเพรียงกระดูกที่ยังไหม้ไม่หมดจากนั้นก็แบกเอากระดูกท่องโลกไปทั่วโลกจนกระทั่งกระดูกกลายเป็นกระบี่และได้พบกับเจ้าของมันเซิ่งลิงหยวนฝ่าบาทแล้วมันสัมผัสกับเจ้าของมันนะคะมันก็ไม่กลับเข้าไปในกระดูกสันหลังของน้องอีกเลยแกฉันชอบนกไฟมากนะคะมีความปากแจ๋วมากกับเมียเมียก็ปากแจ๋วเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องรอเล่ม2อะนะแล้วนางก็หลงเสน่ห์ฝ่าบาทตามนิยายของพีตาเมียอกลบผัวออกสาวนะคะเมียพราวเสน่ห์มากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในนิยายกับในอนิเมะนะคะในอนิเมะเนี่ยมันจะจบตอนที่ฝ่าบาทนะคะ แยกทางกับ ปีศาจน้อยอย่างเสวียนจีแต่ในนิยายเนี่ยมันไปถึงแค่ตอนที่ย้อนอดีตนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.